กริงกริง กริง อ๋อเช้าแล้วเหรอเนี่ย รู้นะยังไม่ตื่นอีกเหรอวันนี้วันจันทร์นะ ใช่หรือเปล่า ใช่วันนี้วันจันทร์ ลีน่า เรียกทำไมลีน่าฉันไม่ได้ชื่อลีน่าฉันชื่อลูน่า เออจริงด้วยฉันเรียกชื่อตัวเองทำไมเนี่ย โอ้ย ลีเอ้ยลูน่าตื่นได้แล้ว นี่เธอสลับชื่อกับฉันเลยไหม เออน่าตื่นได้แล้วไปอาบน้ำได้แล้ววันนี้วันจันทร์นะ เอ้ยก็ได้ อาบน้ำก่อนดีกว่า อาบน้ำดีกว่า เสร็จละ เสร็จสักที เสร็จละ ไปกินอาหารดีกว่า เดี๋ยวฉันไปเอาอาหารให้ ได้ละ อันนี้สมูทตี้ของเธอ เอ้ย โต๊ะหล่น อันนี้สมูทตี้เธอ นี่มันทำฉันหล่นนะ ก็โต๊ะมันไม่ดีนี่ งั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนอันอื่นให้กันกัน อ่ะ สมูทตี้เก็บ ฉันขอสีชมพู ก็ได้เอาไป อันนี้ของฉัน กินแล้ว มันจะกินได้ยังไงแล้วก็เธอทำหล่นอยู่นั่นแหละ ไปหมดละอ่ะอ่ะหล่นอีก ชึบ ไปโรงเรียนกัน ก็กำลังจะไปนี่ไง ไปกันเถอะ รอฉันด้วย เฮ้ย ไม่รอฉันเลย เธอก็ไม่รอฉัน ว่าแต่คุณครูหายไปไหน นั่นสิ คุณครูต้องมาแล้วนะ เฮ้ย ไปเช็คดีกว่าว่าเด็กๆมาโรงเรียนกันหรือเปล่า พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เด็กๆมาทำอะไรเนี่ย ฮะ มาทำอะไร อ้าว ก็มาเรียนไงคะ จริงด้วยค่ะ เธอไม่รู้เหรอ เขาให้ไปเตรียมสอบ ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเธออยากจะเรียน เอ่อ ขอโทษค่ะ กลับบ้านไปได้ละ ครูแค่มาตรวจดูเวร โอเคค่ะ นี่เธอปลุกฉันทำไมเนี่ย อ้าว ก็นึกว่าไปเรียนนี่ เขาไม่ไปเรียนกันสักกันหน่อย ฮึไปเร็วๆ ไปยังไงล่ะ แล้วจะให้ใครติว ก็เอาเป็นคุณครูคีมี่ก็แล้วกันนะ ฉันโทรหาเอง ฉันจำเบอร์คุณครูคีมี่ได้ ตืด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  ฮัลโหลจ้ะ ใครจ๊ะ คุณครูคีมี่คะ หนูเองค่ะ ลูน่ากับลีน่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้ะ มีอะไรเหรอจ๊ะ คือว่าหนูอยากให้มาติวข้อสอบหน่อยค่ะ คุณครูพอจะว่างไหมคะ ที่เมืองเลซิตี้อะค่ะ ว่างจ้ะ เดี๋ยวครูไปหาจ้ะ มารับครูหน้าบ้านได้เลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ไปนั่งรอกันเถอะ ไปรอหน้าบ้านกันไหม โอเค ใกล้ถึงแล้วสินะ ถึงแล้วจอดนี่ดีกว่า อ้ายหัว ฮึบ โอเค ไปดีกว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้า ลีน่าลูน่า เข้าบ้านกันเถอะจ้ะ เดี๋ยวครูไปติวให้ หนูอยู่โรงเรียนอะไรเหรอจ๊ะ โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิค่ะ ใช่ค่ะ โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิปเดียวกันชั้นเดียวค่ะ ชั้นเดียวกันค่ะ อยู่ปอะไรกันแล้วนะจ๊ะเนี่ยปสี่ค่ะปสี่ค่ะปสี่มีห้องเดียวเหรอจ๊ะ ค่ะ งั้นไปกันเถอะจ้ะ ทางนี้เลยค่ะ ครูนั่งตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเคจ้ะ โอเคจ้ะ หนูอยู่โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ งั้นลองเอาโจทย์ข้อคิดนี่ไปก่อนนะจ๊ะ ครูจะจับเวลานะจ๊ะ หนูต้องคิดเร็วด้วย เพราะมันเป็นคณิตคิดเร็ว โอเคค่ะ ครูจะจับเวลาให้หนึ่งนาที หนึ่งนาทีผ่านไป หมดเวลาแล้วจ้ะ เสร็จกันหรือยังจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวครูจะตรวจให้ โอเค ทั้งสองคนถูกทั้งสองคนเลยนะจ๊ะ ไม่มีใครลอกใคร เก่งมากเลยจ้ะ คราวนี้ก็ตรงตามหลักสูตรแล้ว ครูขอกลับ บ้านก่อนนะจ๊ะ เพราะ หนูคงจะทำข้อสอบได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวหนูไปส่งหน้าบ้านค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณครู จ้า